สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงเรื่องฝ้ารอบนอกตัวโครงหลักของหลังคาที่เป็นเหล็กกล่อง3 คูณนิ้วครึ่งนะครับผม เพราะว่าเมื่อวันก่อนผมพูดไปถึงเรื่อง โครงหลังคาที่เป็นเหล็กกล่อง4 คูณ 2 นิ้วนะครับ เนี่ยครับฝ้ารอบนอกที่เป็นลักษณะนี้นะครับผมที่อยู่รอบนอกบ้านนะครับ รอบชายคานะครับผมตัวยื่นเราก็จะเอาประมาณ 80 เซนนะครับ ก็คือแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ บางท่านก็อยากยื่นกว้างๆก็ได้นะครับ 8-90 นี่ก็แล้วแต่นะครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่ของผมเนี่ยจะเอาประมาณ 80 ถ้าบ้านกว้างประมาณ 6-7 เมตรประมาณนี้นะครับผม คือถ้าบ้านที่กว้างและสูงมากก็อันนั้นเราต้องขยับออกอีกหรือยังไงก็แล้วแต่เราชอบนะครับผม เนี่ยครับบ้านหลังนี้หน้ากว้างเนี่ยก็คือ 7 เมตรนะครับ แต่เมื่อวานตอนเช้าผมรู้สึกผมจะพูดไปถึงเรื่องตัวแผ่นหลังคาด้วยนะครับผมตัวแผ่นเราต้องดูเรื่องแผ่นหลังคาด้วยนะครับผม เพราะว่าตัวแผ่นหลังคาเนี่ยจะ ของเมทัลชีตนะครับผมเป็นงานต่างจังหวัดนะครับ เป็นงานแบบบ้านๆเนี่ย ความกว้างของแผ่นเนี่ยเป็นลอนตรงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลอนมาตรฐานที่ใช้ทั่วไปตามต่างจังหวัด ความกว้างเนี่ยซ้อนกันแล้ว 76 เซนนะครับผมก็คือตัวแผ่นทั้งหมดเนี่ย80 เซนแต่เวลาเราซ้อนกันแล้วจะได้อยู่ประมาณ 76 เซนนะครับผมได้เท่านี้นะ เราต้องดูเรื่องนี้ด้วยแล้วก็เวลาเราคิดก็ไปคิดรวมไม้เชิงชายด้วยเพราะว่าตัวแผ่นหลังคามันจะไปคลุมไม้เชิงชายพอดีแล้วค่อยใช้ครอบทับนะครับผม เนี่ยโครงเหล็กที่ใช้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมใส่เป็น2สีเฉยจริงๆแล้วสีเดียวกันหมดนะครับ ก็คือสีขาวนี่เป็นจันทันนะครับ ตัวที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยตัวถักเมนหลักนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวยื่นรับจันทันริมนะฮะตัวนี้เราจะเอาชายคาเราจะยื่น 80 ตัวนี้เราจะตัดอยู่ประมาณ 76 เซนนะครับผมคือถ้าเป็นสีนิ้วก็ 75 นะครับ อันนี้อยู่ที่ความกว้างของชายคาแล้วแต่เราเลือกเอานะครับผม เนี่ยครับตัวจันทันริมก็จะเป็นตัวเหล็กกล่อง3 คูณนิ้วครึ่งนะครับผมทั้งหมดเลย ส่วนตัวปิดหน้าปิดหลังก็เหมือนกันนะครับ ตัวปิดหน้าปิดหลังก็เป็น3นิ้วก็คือโครงทั้งหมดเนี่ยเป็น3นิ้วหมดเลย ยกเว้นตัวตั้งขึ้นไปรับผนังใต้หลังคานะครับผม ตัวนั้นเราอาจจะใช้เหล็กที่มีขนาด เล็กลงหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับผม เนี่ยครับตัวยื่นรับจันทันริมเนี่ยเราจะใส่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยคือใส่เสมอหลังจันทันตัวสีน้ำเงินนะครับ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นจันทันนะครับผม คือถ้าท่านใดที่ดูคลิปผมที่ผ่านมาก็จะเข้าใจนะครับ ส่วนตัวปิดหน้านะครับผม ตัวปิดหน้าปิดหลังเนี่ย ก็จะเป็นตัว3นิ้วเหมือนกันตัวสีขาวที่อยู่ด้านหน้านะครับ อันนั้นเราก็จะปิดหน้าจันทันเสร็จแล้วหลังก็จะเสมอกันหมดนะครับผมคืออันนี้เผื่อบางท่านไม่เข้าใจนะครับ แต่เวลาเราวางตัวริมตัวจันทันริมเราจะวิ่งไปชนกับตัวปิดหน้าปิดหลังนะครับผม เนี่ยจะเป็นลักษณะ <coughs> ตัวนั้นลักษณะนี้เลยนะครับผมก็คือเอาไปชนส่วนตัวข้างมาแปะส่วนตัวยื่นรับจันทันริมเราอย่าเพิ่งใส่เยอะก็ได้เราใส่แค่ประคองอยู่ก่อนเดี๋ยวเวลาติดแปะเราค่อยใส่นะ เนี่ยครับจุดนี้คือเราจะมาแปะข้างนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้คือแล้วแต่นะครับเราจะปิดแบบไหนก็ได้แต่ว่าเสร็จแล้วให้กรอบรอบนอกมันเท่ากันหมดนะครับผม แต่ว่าคือตัวนี้ยังไงมันก็ต้องเสมอกันอยู่แล้วเพราะว่าจันทันก็3นิ้วตัวถักเบนหลักก็3นิ้วเสร็จแล้วก็จะวิ่งรอบอย่างนี้นะครับกล่องเหล็กกล่อง3คูณนิ้วครึ่งวิ่งหมดเลย คือส่วนใหญ่ต่างว่าจะเป็นเหล็ก3นิ้วแต่ว่า เหล็ก3นิ้วคูณนิ้วครึ่งเนี่ยจะใช้ในระยะห้องที่ไม่เกิน3 เมตร 50นี่ได้อยู่แต่ความหนาก็เลือกเอานะครับเอาหนาๆหน่อยนะครับผมสักมิล8อย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นเหล็กกาวไนท์นะครับ ตัวจันทันที่เป็นสีขาวที่อยู่ตรงกลางเราก็ไปหาเอานะครับว่าห้องเรากว้างเท่าไหร่นะครับ ก็คือวิธี คิด ตัวก่อนที่เราจะสร้างบ้านให้แผ่นมันลงตัวก็ดีนะครับผมเนี่ยครับตัวกรอบเสร็จแล้วเราก็จะวิ่งรอบอย่างนี้ให้มันได้ฉากนะครับ คือเวลาเขียนมันได้ฉากง่ายอยู่นะครับแต่เวลาทำงานจริงก็อาจจะคือมันต้องได้ฉากมาจากเสาบ้านนะครับผมมันก็จะถึงไปได้หมดนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราถึงจะทำโครงฝ้าเหล็กกล่องนิ้วเนี่ยนิ้วคูณนิ้วเนี่ยขึ้นไปแปะเลยคือ ของผมส่วนใหญ่แถวต่างจังหวัดนะครับท่านใดที่ใช้เหล็กเนี่ยผมจะทำอย่างนี้นะครับก็คือ เอาเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วขึ้นไปแปะข้างบนเลยคือเราแปะปกติเราจะวิ่งแค่2เส้น เส้นนอกเป็นเหล็กกล่อง4นิ้วใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้วิ่ง3เส้นเลยครับวิ่งตามลูกศรที่ลูกศรชี้นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านข้างเหมือนกันเลยครับ คือถ้าเกิดเรามองจากข้างล่างขึ้นไปอันนี้ผมไม่ใส่แปรมดู คือเราจะเอาเหล็ก3เส้นนี้ขึ้นไปแปะเลยติดผนังใต้หลังคาหนึ่งตัวริมอันหนึ่งริมติดจันทันริมนะครับใต้จันทันริมก็คือ ติดแผ่นเชิงชายเหรอครับ แล้วก็ตรงกลางหาเอานะครับพื้นที่80 75 80ก็อยู่ประมาณ40นะใส่กลางอันหนึ่งเพราะว่าถ้าเราใส่ริม80มันห่างไปนะครับผม มันก็พอดีนะครับเราก็เชื่อมติดหรือใช้แปรสำเร็จก็ยังได้นะครับผมเป็นโครงตัวนี้ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้เหล็กเพราะว่าแข็งแรงนะครับเนี่ยตัวสีเหลืองๆไปวิ่งอย่างนี้ ครับถ้าเรามองจากข้างบนก็อย่างนี้นะครับง่ายๆคือวิ่ง3เส้นรอบแบบง่ายๆเลยครับผม รอบข้างนะครับผมรอบบ้านหรือฝ้ารอบนอกเสร็จแล้วเราก็ยิงแผ่นสมาร์ทบอร์ดส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับเอาสมาร์ทบอร์ดดีกว่านะครับอยู่รอบนอกเพราะว่าละอองฝนละอองอะไรโดนมันจะได้ไม่เป็น ไม่ชื้นนะครับผมเนี่ย ของผมก็จะทำลักษณะนี้นะครับใช้โครงเหล็กคือจะใช้โครงซีไลน์ก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นผมแนะนำผมว่าใช้โครงเหล็กดีกว่านะฝ้ารอบนอกแล้วก็ เพราะว่าเวลาโดนลมโดนอะไรยิ่งเราใช้ฝ้าที่มีรูระบายอากาศนะครับยิ่งต้องเป็นเหล็กยิ่งดีนะครับเพราะว่า เวลาลมมันจะเข้าได้พอลมเข้าได้มันก็จะหาทางออกถ้าเกิดว่าแผ่นฝ้าเรา ถ้าเกิดเราใช้โครงซีไลน์มันอาจจะหลุดได้นะครับผม เนี่ยครับพอเสร็จแล้วเราก็ครอบหลังคาอะไรพวกนี้ประเภทนี้นะครับเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันหมดเพียงแต่ว่าเราดูข้างล่างเนี่ยมันจะเรียบเลยนะครับถ้าเราเอาตัวยื่นด้านจันทันริมเสมอกันนะครับผมเนี่ย เพียงแต่ว่าเพิ่มเหล็กเส้นเหล็กนิ้วอีกเส้นหนึ่งแค่นั้นเองปกติเราจะวิ่งแค่2เส้นนะครับผมเนี่ยครับง่ายๆนะครับ ก็ลองไปคิดไล่ทำดูถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ลองโทรมาถามผมได้นะครับผม ก็จริงๆหลายท่านก็ทำเป็นและท่านใดที่มีวิธีที่ดีกว่า เร็วกว่าแข็งแรงกว่าก็แนะนำกันนะครับผม คือของเราส่วนใหญ่เราก็ทำประมาณนี้แต่เดี๋ยวนี้เหล็กก็ลงบ้างแล้วนะครับผมก็เอาเหล็กดีครับเพราะว่าฝ้าอยู่รอบนอกเวลามีปัญหามันแก้ไข ยากนะครับ คือบางทีมันหลุดมันอะไรก็แก้ไขยากนะครับ เลยเอาเรื่องฝ้ารอบนอกมาฝากประมาณนี้นะครับ ครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ